สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกๆท่าน วันนี้เรามาดูนะครับเป็นข้อมูลสูตร เลขวิ่งล่างนะครับปักหลักหน่วยนะครับเพื่อที่หานะครับเลขวิ่งล่างปักหลักหน่วย นะครับ2ตัวนะครับเราได้เด่นหลัก10ไปแล้ว2ตัวนะครับก็คือ6กับ8ทีนี้หลักหน่วยนะครับเด่นอยู่ที่3ตัวนะครับ3 4 5นะครับวันนี้เรามา วิเคราะห์ฟันธงนะครับหลักหน่วยนะครับแบบ2ตัวนะครับเพื่อที่จะหานะครับ4ชุดเด่นๆนะครับ2ตัวล่าง เพื่อที่จะหานะครับ รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้แต่เนิ่นๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ยังไงนะครับสูตรก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็น ของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นดังนั้นทุกๆข้อมูลนะครับจึงเป็นเพียงแค่ความน่าจะเป็นของตัวเลขเนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านโปรดจงใช้นะครับวิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูล และก็เลือกนะครับที่จะนำข้อมูลไปตัดสินใจคิดและก็คำนวณเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเลขวิ่งนะครับปักหลักหน่วยล่างนะครับสถิติสั้นๆอยู่ที่9งวดรวดเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก็ สูตรยังไงก็ยังเป็นเพียงแค่ความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับดังนั้นวิเคราะห์พิจารณาเลือกตัดสินใจดูนะครับ สูตรนี้มีวิธีการคำนวณโดยใช้นะครับหลักแสนนะครับจำนวน1ครั้ง หลักร้อยบน1ครั้งหลัก10บน2ครั้งหลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่1จำนวน3ครั้งนั่นเองนะครับ บวกตัวเลขที่มากกว่า1ครั้ง6บวก6ได้12นะครับ0บวกกัน3ครั้งได้0ผลบวกงวดแรกจะได้ดังนี้นะครับ9บวก2ได้11 11บวก2ได้13นะครับ13บวก0ได้13 13บวก0ได้เท่ากับ13จากนั้นบวก1คงที่นะครับจะได้เท่ากับ4เดี๋ยวเรามาดูผลนะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดแรกนะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก2 3นะครับ2 3หลักหน่วยล่างนะครับเป็นเลข3นะครับถูกเป็น งวดที่1ครับมาต่อกันที่งวดที่2นะครับ5บวกกัน2ครั้งได้10นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0 1บวกกัน3ครั้งได้3นะครับ งวดที่2ผลบวกได้เท่ากับ0บวก7ได้7 7บวก0ได้7นะครับ7บวก3ได้เท่ากับ10นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0จากนั้นบวก1คงที่นะครับ โทษทีนะครับนะ บวก9คงที่นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านขออนุญาตนะครับแก้ไขนะครับนะมีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับบวก9คงที่นะครับนะ0บวก9ได้9นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง7 9นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับเป็นเลข9นั่นเองนะครับถูกเป็นงวดที่2นะ เดี๋ยวงวดแรกผมจะแก้ไขนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับงวดแรกบวก9บวก9คงที่นะครับได้3บวก9นั้นจะได้เท่ากับ12นะครับมาดูงวดที่3นะครับ7บวกกัน2ครั้งได้14นะครับ4บวกกัน3ครั้งได้12 1บวก4ได้5นะครับ5บวก4ได้9 9บวก2ได้เท่ากับ11ได้1นะครับ1บวก9คงที่นะครับ1บวก9คงที่ได้เท่ากับ10นะครับได้0รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ9 0งวดที่2นะครับ งวดที่3วิ่ง หลักหน่วยล่างนะครับเข้าไปที่เลข0นะครับถูกเป็นงวดที่3ต่อมางวดที่4นะครับ3บวกกัน2ครั้งได้6นะครับ3บวกกัน3ครั้งได้9 0บวก9ได้9นะครับ9บวก6ได้15 15บวก9ได้เท่ากับ24 4บวก9คงที่ได้เท่ากับ13นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับออก8 3หลักหน่วยล่างนะครับเป็นเลข3ถูกเป็นงวดที่4นะครับ ต่อมาเป็นงวดที่5นะครับ7บวกกัน2ครั้งได้14 2บวกกัน3ครั้งได้6นะครับ ผลบวกได้เท่ากับ0บวก9ได้9 9บวก6ได้15 15บวกโทษที5บวก1ได้6นะครับ6บวก4ได้10 10บวก6ได้เท่ากับ16นะครับจากนั้นบวก9คงที่ได้เท่ากับ15นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดต่อมานะครับ9 5หลักหน่วยล่างนะครับเป็นเลข5ถูกนะครับเป็นงวดที่5ต่อมางวดที่6นะครับ3บวกกัน2ครั้งได้6 7บวกกัน3ครั้งได้21ผลบวกจะได้ดังนี้นะครับ0บวก0ได้0 0บวก6ได้6 6บวก1ได้เท่ากับ7นะครับ7บวก9คงที่จะได้เท่ากับ16รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับงวดต่อมา5 7นะครับ 5 7 หลักหน่วยล่างเป็นเลข7นะครับถูกเป็นงวดที่6ต่อมางวดที่7นะครับ6บวกกัน2ครั้งได้12 8 1เป็น8 8 2 14 8 3นะ8 2 16 8 3 24นะครับ0บวก7ได้7นะครับ7บวก2ได้9 9บวก4ได้เท่ากับ13นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข3จากนั้นบวก9คงที่นะครับ3บวก9ได้เท่ากับ12นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง8 2หลักหน่วยล่างนะครับเป็นเลข2เป็นงวดที่7นะครับ ต่อมานะครับงวดที่8 1 2 3 4 5 6 7นะครับงวดที่8 5บวกกัน2ครั้งได้10ได้0นะครับ4บวกกัน3ครั้งได้12 0บวก2ได้2นะครับ2บวก0ได้2 2บวก2ได้เท่ากับ4 4บวก9คงที่ได้เท่ากับ13นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดต่อมา8 3หลักหน่วยล่างนะครับเลข3นะถูกเป็นงวดที่9นะครับ9งวด สูตรนี้10งวดนะครับสถิติอยู่ที่10งวดนะตอนต้นผมบอกไปว่า9งวดนะครับอาจจะเป็น10งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่11นะครับ3บวกกัน2ครั้งเท่ากับ6นะครับ4บวกกัน3ครั้งได้12ผลบวกในงวดที่10นะครับจะได้ดังนี้6บวก2ได้8นะครับ8บวก6ได้14 14บวก2ได้เท่ากับ16นะครับ6บวก9คงที่ได้เท่ากับ15รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดต่อมานะครับ3 6หลักหน่วยล่างเลข6นะครับถูกเป็น งวดที่10นะครับสูตรนี้มีสถิติอยู่สั้นๆนะครับ10งวดรวดนะครับเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิก ได้ไปตัดสินใจกันนะครับในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ6บวกกัน2ครั้งได้12นะครับ5บวกกัน3ครั้งได้15นะครับผลบวกในงวด17มกราคมนะครับ2565 8บวก0ได้8นะครับ8บวก2ได้10 10บวก5ได้เท่ากับ15นะครับ จากนั้นบวก9คงที่นะครับ9บวก5ได้เท่ากับ14นะครับมาดู ข้อมูล9ชุด2ตัวล่างตรงนะครับ งวดนี้ 4 5 นะครับวิ่งล่างปักหลักหน่วยนะครับดังนั้นชุดเน้นในงวดนี้นะครับจะเป็น6 4 6 5นะครับ8 4 8 5นะครับ ชุดตัวรองนะครับจะเป็น94และก็95นะครับเน้นไปที่4ชุดนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะ เน้นไปที่4ชุดนี้นะครับ6 4 8 4 6 5 8 5นะครับหาซื้อรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้กันล่วงหน้าได้เลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับหวังว่างวดนี้เราจะเฮงนะครับโชคดีกันนะครับในงวดวันที่17 มกราคมนะครับ2564นะครับเน้นไปนะครับ6 4 6 5นะครับ8 4 8 5ติดตัวรองนะครับ94แล้วก็95กันไว้สักนิดหนึ่งนะครับวันนี้คงจะจบข้อมูลนะครับ หลัก วิ่งปักหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็ชุดข้อมูลนะครับ2ตัวล่างให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ไปตัดสินใจกันในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับหวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ชื่นชอบในการนำข้อมูลไปคำนวณด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ